สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับบทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง การลบ ด้วยศูนย์ นะคะ วันนี้พบกับคุณครูหนึ่งนะคะ คุณครู Aroonvadee sy พรมค่ะ ค่ะแล้วที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนนะคะ 1 ค่ะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ เล่มที่ 1 เล่มสีม่วงใช่ไหมคะ และหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 เล่มสีขาวค่ะ ที่ลืมไม่ได้อีกอย่างค่ะ คือดินสอ แล้วก็ยางลบค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเข้าสู่เนื้อหาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับการลบด้วยศูนย์ อันดับแรกนะคะ คุณครูหนึ่งนะคะ จะมาอธิบาย นี่คือเลขอะไรคะลูก นี่คือเลขอะไรคะ เลขศูนย์ใช่ไหมคะ เลขศูนย์หมายความว่ายังไงนะคะ เลขศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือไม่มีค่า แต่ในทาง คำศัพท์ของคณิตศาสตร์นะคะ เขาจะบอกว่ามีค่าเท่ากับศูนย์ เลขศูนย์เนี่ยนะคะ ถ้านำไปบวกนะคะ การบวกก็คือ8บวก0เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็เท่ากับ8 นี่คือการทวนเนื้อหาอีกรอบหนึ่งที่คุณครูหนึ่งเคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะ การบวก คุณครูหนึ่งเคยบอกไว้แล้วว่า เมื่อ0ไปบวกกับตัว ตั้งจะได้เท่ากับค่าของตัวตั้งใช่ไหมคะ และคราวนี้เรามาดูที่ตัวลบค่ะ การลบนะคะ การลบในโจทย์ตัวนี้คุณหนึ่งเตรียมไว้ให้ก็คือ6ลบ0เท่ากับ6เห็นไหม มันจะคล้ายๆกับบวกเลย ก็คือ0มีค่าเท่ากับ0เมื่อ6เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย0ผลลบของมันก็คือ6ใช่ไหมคะ ก็คือจำนวนของตัวตั้งนะคะ คราวนี้นะคะ นักเรียนไปสู่ เนื้อหาในหนังสือเรียนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมเปิดไปที่หน้า 125 ค่ะ 125 นะคะ นักเรียนทุกๆคน นะคะ คราวนี้นะคะ คุณครูหนึ่ง จะนำเข้าสู่การเนื้อหาการสอนนะคะ ก็คือ 3.4 การลบด้วยจำนวนด้วยศูนย์นะคะ โทษที การลบด้วยศูนย์นะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งพาเด็กๆไปพบกับเกมสาวน้อยตกน้ำ ผู้เล่นจะได้รับลูกบอล1ลูก 2ลูก หรือ3ลูก แล้วแต่กำหนด ผู้เล่นจะต้องปาลูกบอลให้โดนแป้นเพื่อให้ สาวน้อยตกน้ำ เกมสาวน้อยตกน้ำตัวนี้นะคะ นักเรียนจะได้พบกันที่ งานวัดเนาะใครเคยไปงานวัดบ้างเนาะจะเป็นการ เล่นเป็นเกมชนิดหนึ่งที่สนุกสนานมาก ในนี้เขาบอกว่ามีสาวน้อย3คน สาวน้อยตกน้ำ1คน เหลือสาวน้อยยังนั่งอยู่2คน อ้าวคราวนี้เราอันนี้คือโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะนักเรียนอยากทราบว่าประโยคสัญลักษณ์เขาจะเขียนว่าอย่างไรไปดูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะอีกรอบหนึ่งมีสาวน้อย3คนสาวน้อยตกน้ำ1คนเหลือสาวน้อยที่ยังนั่งอยู่2คนเห็นไหมคะวงกลมที่เขาบอกตรงนี้นะคะตกน้ำเนาะสาวน้อยคนหนึ่งตกน้ำไปใช่ไหมลูกก็คือหักออกไปก็คือเอาออกไปใช่ไหมคะเรามาดูประโยคสัญลักษณ์ค่ะประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ3ลบด้วย1ผลลบเท่ากับ2ใช่ไหมคะเรามีอยู่3หักออกไป1ก็เหลือ2ใช่ไหมคะนี่คือคำตอบนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะยังอยู่ที่หน้า125เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้สาวน้อยตกน้ำไปแล้วรอบอันนี้อีกรอบที่2นะคะเป็นรอบที่2เมื่อกี้รอบแรกไปแล้วเป็นรอบที่2นะลูกนะ เขาบอกว่ามีสาวน้อย3คน ไม่มีสาวน้อยตกน้ำแสดงว่าใครคะแก้วตากับใบบัวปาไม่โดนแต่รอบแรกขุนกับต้นกล้าปาโดนไป1คนใช่ไหมคะ หรือมีสาวน้อยตกน้ำ0คน เหลือสาวน้อยที่ยังนั่งอยู่3คน เห็นไหมเขาเตรียมปลาใช่ไหมคะมี1 2 3แต่ ใครคะ ใบบัวกับ ใบบัวกับใครคะแก้วตาปาไปแล้วเขาปาไม่โดนก็แสดงว่าไม่มีใครโดน ตกน้ำเลยใช่ไหมลูกก็เป็น0คนในวงกลมนี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรเอ่ย ประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ3ลบ0เท่ากับ3เห็นไหมคะ3เป็นตัวตั้งลบด้วย0ผลลบออกมาจะได้เป็นจำนวนของตัวตั้งก็คือเท่ากับ3ใช่ไหมคะนักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม ค่ะคราวนี้เปิดมาที่หน้า126นะคะคุณครูหนึ่งเอาสถานการณ์เกมปิดตาตีหม้อใครเคยเล่นเกมปิดตาตีหม้อบ้างก็คือเอาผ้ามาปิดตาใช่ไหมคะแล้วก็ถือไม้แล้วก็ไปตีหม้ออาจจะเป็นหม้อดินหรือว่าเป็นปี๊บก็ได้นะคะในเกมแรกนะคะ เขาบอกว่ามี เกมแรกเป็นขุนนะ ระหว่างขุนกับต้นกล้านะลูก มีหม้อดิน5ใบ ขุนตีแตกไป2ใบ เหลือหม้อดินที่ไม่แตก3ใบ เด็กๆมาดูด้านล่าง ใช่ไหมคะ ที่ยังไม่แตกอยู่3ใบ ที่แตกแล้วอยู่ในวงกลมใช่ไหมคะ มันก็เสียหายเราก็เอาออกไป เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ก็คือ5ลบ2เท่ากับ3ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะคือโจทย์อันแรก และสถานการณ์ที่2คือ มีหม้อดิน5ใบ ต้นกล้า คราวนี้เป็นต้นกล้าเล่นเกมบ้าง ตีไม่แตกเลยนะคะ หรือตีแตก0ใบ เหลือหม้อดินที่ไม่แตก5ใบนะคะ ก็เท่ากับว่า ยังมีครบ5ใบเลย ในวงกลมที่นำออกไปไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีหม้อที่แตกเลย เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ก็คือ5ลบ ด้วย2ลบด้วย0โทษทีค่ะ5ลบด้วย0เท่ากับ5ครูหนึ่งบอกไปแล้วว่านะคะ ผลลบจะได้เท่ากับตัวตั้ง เมื่อ0ไปลบกับตัวตั้งนะคะ จะได้ผลลบออกมามีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ คุณครูไพลินก็เลยมาบอกว่าขุนตีหม้อแตกไป3ใบ ต้นกล้าตีหม้อดินไม่แตกเลย หรือตีแตกไป0ใบ ขุนตีหม้อดินแตกมากกว่าต้นกล้าก็คือ3ลบ0เท่ากับ3ใบอ้าวขุนตียัง มีหม้อดินที่แตกมากกว่าไปนะใช่ไหมคะ หม้อดินที่แตกมากกว่าต้นกล้า3ใบก็เอาค่าของขุนนะคะ ที่แตกไปแล้วมาลบกับของต้นกล้า หรือต้นกล้าตีหม้อดินแตกน้อยกว่าขุน3ลบด้วย0เท่ากับ3ใบจำไว้ว่าการลบจะต้องเอาค่าที่มากกว่าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ0มีค่าไหมลูกไม่มีค่าหรือมีค่าเท่ากับ0ก็คือไม่มีค่าเลยนะคะลูกก็เลยต้องเอาเป็นตัวลบนะคะ ค่ะเรายังอยู่ที่หน้า126เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เรามาเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมกันนะคะดูข้อที่1ค่ะ2ลบด้วย0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆมีค่าเท่ากับเหมือนกับตัวตั้งเลยก็คือ2ใช่ไหมคะลูก นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะข้อที่2ตรงนี้นะคะ โจทย์ก็คือ3ลบด้วย0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเหมือนตัวตั้งเลยเท่ากับ3ค่ะต่อไปข้อที่3ค่ะ4ลบด้วย0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับตัวตั้งเหมือนกับตัวตั้งเลยเท่ากับ4ข้อต่อไปค่ะ5ลบด้วย0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ5ค่ะโอเคคราวนี้นะคะเขาจึงได้สรุปไว้ว่า จำนวนใด ลบด้วยศูนย์จะได้ผลลบเป็นจำนวนนั้น อีกรอบนะคะ จำนวนใดลบด้วยศูนย์จะได้ผลลบเป็นจำนวนนั้น จะลบด้วย 6 ลบด้วย 0 ก็เท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ 7 ลบด้วย 0 ก็เท่ากับ 7 นะคะคราวนี้คุณหนึ่งจะเปิดเป็น หน้าที่ 127 นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า 127 นะคะ เมื่อกี้อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ คราวนี้นะคะ ใบบัวกับแก้วตาไปเล่นเกม ล้มตุ๊กตาก็คือใช้ลูกบอลนะคะ เกมพวกนี้นะคะเราจะหาได้ที่เจอพบได้ที่ งานวัดนะคะ ใครเคยไปงานวัดบ้างเนาะเรามาดูอันแรกที่ใบบัวก่อน ใบบัวบอกว่ามีตุ๊กตา 6 ตัว ใบบัวปาไม่ล้มเลย หรือปาได้0ตัว เหลือตุ๊กตาที่ตั้งอยู่ 6 ตัวยังอยู่ครบเลย แล้วในช่องที่เราหักออกไม่มีตุ๊กตาอยู่เลยใช่ไหมคะ ก็คือเท่ากับว่าประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ6ลบ0เท่ากับ6จำนวนใดที่ลบด้วยจำนวนนั้นจะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะ มาดูแก้วตาบ้าง มีตุ๊กตา 6 ตัว แก้วตาปาตุ๊กตาล้มไป 5 ตัว เหลือตุ๊กตาที่ตั้งอยู่ 1 ตัว โอ้โห แก้วตาเก่งมากๆเลยนะคะ ในนี้นะคะ ในวงกลมที่เราจะเอาออกไปนะคะ มี 5 ตัว มันก็ที่ยังไม่ได้อยู่ในวงกลมที่หักออกไปก็คือเหลือ 1 ตัว ประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ 6ลบ5เท่ากับ 1 6ลบ5เท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ เก่งมาก เด็กๆเก่งมากค่ะ คราวนี้นะคะ คุณครูหนึ่ง คราวนี้แก้วตาก็เลย ใบบัวก็เลยมาสรุปว่า ใบบัวปาตุ๊กตาไม่ถูกเลย หรือปาตุ๊กตาล้มไป0ตัว แก้วตาปาตุ๊กตาล้ม5ตัว ใบบัวปาตุ๊กตา ล้มน้อยกว่าแก้วตาก็คือเอาที่ค่าที่เขาหักออกนะคะ มาลบกันก็คือ5ลบด้วย0เท่ากับ5ตัว ใบบัวปาตุ๊กตา ล้มน้อยกว่าแก้วตาก็คือ5ตัว5ลบด้วย0หรือแก้วตาปาตุ๊กตาล้มมากกว่า ใบบัวก็คือ5ลบ0เท่ากับ5ใช่ไหมคะ ก็คือเอาค่าที่เขาปาล้มนะคะ ค่าที่หักออกไปเอามาลบกันระหว่าง5กับ0นะคะ มาลบกันมาตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้5ตัวนะคะลูก ค่ะยังอยู่ในหน้า 127 เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เรามาเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการฝึกฝนนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ6ลบ0เท่ากับเท่าไหร่คะ6ลบด้วย0เท่ากับเท่าไหร่คะ เอ๊ะคุณหนึ่งได้ยินเสียงนะ ได้ยิน ว่าตอบว่าอะไรคะ6ค่ะ มาดูข้อที่2ค่ะ1ลบ0เท่ากับเท่าไหร่คะลูก เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ1ค่ะโหได้ยินเสียงแล้วเหมือนกัน ต่อไปค่ะ มาดูข้อนี้ค่ะ ข้อนี้เขาให้ตัวตั้งมา แต่อะไรหายไป ตัวลบ เอ๊ะ คุณหนึ่งเคยบอกไปแล้วว่าจำนวนใด นะคะ ที่ลบด้วย0จะได้ ผลลัพธ์นะคะ ก็คือได้คำตอบเป็น จำนวนนั้นนะคะ ก็คือ8ลบด้วยอะไรคะ ถึงได้8 8ลบด้วย0ถึงได้8ต่อไปมาดูข้อที่4คราวนี้ตัวตั้งหายไปแล้ว ครูหนึ่งก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะจำนวนใดเมื่อลบกับ0แล้วถึงจะได้ผลลบเป็นจำนวนนั้นใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ ผลลบคือ9ใช่ไหมคะ ตัวลบคือ0ตัวตั้งคืออะไรคะ คือ9นะคะ โอเค คราวนี้เราไปดูครูหนึ่งสรุปอีกทีนึงนะคะจำนวนใด ลบด้วย0จะได้ผลลบเป็นจำนวนนั้น อีกรอบนึงนะจำนวนใดลบด้วย0จะได้ผลลบเป็นจำนวนนั้นนะคะ เด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เปิดไปหน้า128ค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจนะคะ แล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ในข้อนี้มีจำนวน10ข้อ เรามาดูข้อที่1ก่อนค่ะ7ลบ0ได้เท่าไหร่คะ7ลบ0ได้เท่าไหร่ลูก7ลบ0ได้ เท่าไหร่ลูก ได้7คุณหนึ่งจะทำให้ดูแค่ไม่กี่ข้อเด็กๆลองทำเองนะคะ เย้ คราวนี้ ใช่ไหมคะ เราหาผลลบไปแล้ว คราวนี้เรามาดูที่ข้อ4นะคะ ข้อ4นะคะลูก ข้อ4นะลูกนะ ลองทำที่เหลือลองทำ2กับ3ลองทำเองเนาะ ข้อที่4นะคะ ตัวตั้งมันหายไปแต่มีตัวลบคือ0แล้วก็ผลลบคือเท่าไหร่คะ เท่ากับ6คุณหนึ่งเคยบอกแล้วจำนวนใดลบกับ0จะได้จำนวนนั้นใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ ได้ยินใครตอบมานะ6 คราวนี้ค่ะ ครูหนึ่งข้อ 4 ไปแล้ว ข้อ 5 ข้อ 6 ให้เด็กๆลองทำเอง ต่อไปมาดูข้อ 7 นะลูกนะ ข้อที่ 7 3 ลบอะไรจุดๆๆได้เท่ากับ 3 ก็จำนวนใดเมื่อลบกับ 0 ถึงจะได้จำนวนนั้นใช่ไหมคะ เก่งมาก ค่ะ ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 นะคะ คุณครูหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกทำเองนะคะ คุณครูหนึ่งคิดว่าเด็กๆสามารถทำได้กันทุกคน เพราะว่าเรื่องนี้อาจจะง่ายนะคะ ง่ายแต่เด็กๆจะต้องทำความเข้าใจและก็ ตั้งใจทำให้รอบคอบนะคะไม่เขาเรียกอะไร ไม่ทำให้มันผิดพลาดนะคะลูกคราวนี้เปิดมาที่หน้าหนึ่งหน้า128เหมือนเดิมนะลูกนะ พี่นกฮูกก็เลยมาบอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้คือจำนวนใด นะคะจำนวนใดลบด้วย0จะได้ผลลบเท่ากับจำนวนนั้นคุณหนึ่งยกตัวอย่างมาให้คืออันที่หนึ่ง นะคะ อันที่หนึ่งนะคะลูก ตัวอย่างนะคะ1ลบ0ได้เท่ากับ1 2ลบ0ได้เท่ากับ2 3ลบ0ได้เท่ากับ3 4ลบ0ได้เท่ากับ4 5ลบ0ได้เท่ากับ5 6ลบ0ได้เท่ากับ6 7ลบ0ได้เท่ากับ7 8ลบ0ได้เท่ากับ8 9ลบ0ได้เท่ากับ9 10ลบด้วย0ได้เท่ากับ10แล้วครูหนึ่งก็เลยเพิ่มเติมไปให้เป็นเลข2หลักนะคะ เลข2จำนวนนะคะลูกเลข2จำนวนก็คือ11ลบ0ก็ได้11 15ลบ0ก็ได้15 20ลบ0ก็ได้เท่ากับ20ค่ะนักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วคราวนี้ ไป เปิดหนังสือแบบฝึกหัด 3.4 ได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะเปิดหนังสือนะคะหนังสือฝึกหัด 3.4 ไปนะคะให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า 80 แล้วก็ 81 ใช่ไหมคะเขาบอกว่า ให้แสดงวิธีคิดแล้วเติมคำตอบให้ถูกต้อง ตัวอย่างก็คืออะไรคะมีหวีแล้วก็หักออกไปใช่ไหมคะในนี้ในที่หักออกไปมีหวีไหมไม่มีใช่ไหมลูกก็ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ2ลบด้วย0เท่ากับ2มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะข้อ 1.1 มีกล่องนะคะมีกล่อง5ใบนะคะ แล้วที่ในหักออกมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะก็เท่ากับ5ลบด้วย0เท่ากับ5มีจำนวนทั้งหมด7ข้อนักเรียนสามารถทำได้และคราวต่อมาดูที่หน้า81ค่ะเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มี ทั้งหมด 6 ข้อ มี 10 ลบ 0 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ใส่ลงไปอันนี้คือการฝึกทำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะเราทำไปแล้วในหนังสือเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ มีจำนวนตามนี้นะคะ ให้นักเรียนทำให้ถูกต้องนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ สอบถามได้นะคะจำไว้ว่าจำนวนใดลบด้วยศูนย์จะได้จำนวนนั้น ใช่ไหมคะ อีกรอบหนึ่งจำนวนใดลบด้วยศูนย์จะได้จำนวนนั้นนะคะค่ะ แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูหนึ่งก็ขอจบการนำเสนอบทเรียนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ